สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ Database หรือว่าฐานข้อมูลด้วยตัวเองสำหรับขั้นตอนนี้ครับเรายังคงอยู่ในเรื่องของ E R Model นะครับเราจะทำความรู้จักในเรื่องของ simple attribute ครับเรามีการเรียนรู้สัญลักษณ์นะครับในเรื่องของ attribute นะครับสำหรับที่จะกำหนดคุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติให้กับตัว entity นะครับซึ่งก็มีทั้งหมด หก ประเภทด้วยกัน คราวนี้ครับในส่วนของ attribute จะมี attribute อยู่ สอง ประเภท หรือว่าอยู่ สอง ตัวนะครับที่มีการทำงานหรือว่ามีรูปแบบของการเก็บข้อมูลที่เหมือนกันก็คือนะครับในส่วนของ simple attribute นั่นเองนะครับ simple attribute นะครับจะมีรูปแบบและลักษณะของการเก็บข้อมูลนั้นสัญลักษณ์ของตัว simple attribute นะครับก็จะเขียนคล้ายๆกับตัว single attribute นะครับหรือว่าคุณสมบัติทั่วๆไปนะครับ ซึ่งความหมายก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น attribute ที่เราไม่สามารถที่จะแบ่งแยกค่าออกไปได้อีกแล้วนะครับสำหรับการเก็บข้อมูล รูปแบบการเขียนนะครับ รวมทั้งความหมายนั้นเหมือนกันทั้ง single และ simple attribute นะครับ โดยที่เป็นคุณสมบัติที่ไม่สามารถที่จะแยกค่าออกไปได้นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น รหัสต่างๆนะครับของ entity หรือว่านะครับ age อายุนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็คือเรื่องของ simple attribute นะครับ ซึ่งก็จะมีการเขียนสัญลักษณ์นะครับบนตัว E R model และคุณสมบัติการเก็บข้อมูลการแบ่งแยกค่านั้นไม่สามารถที่จะทำได้อีกแล้วนะครับ simple attribute กับ single attribute ก็จะเหมือนกันนะครับ เมื่อเราดูในเรื่องของการเขียน E R นะครับสำหรับขั้นตอนนี้ขอจบลงไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ